สวัสดีครับผู้กองเปาครับ สวัสดีที่ ชายแดน ตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ที่ หน้าแนวชายแดนไทยกัมพูชา นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ความน่าน้อยใจนะครับของ ทหารนะครับที่อยู่ชายแดนหน้าแนวจริงๆตอนนี้นะครับ กับคำพูดนะครับที่ว่า ถึงมีใครมาลุกลานนะครับ ก็ไม่เชื่อว่าทหารที่มารบนะครับจะรบชนะ นะครับคำพูดคำนี้มันก็ทำลาย กำลังใจนะครับของพวกเรา มากนะครับ ตอนนี้ก็ยังก้องอยู่ใน ความรู้สึก นะครับ ในส่วนที่เขาพยายามอธิบาย ว่า ไม่ได้พูดถึง นะครับพูดถึงทหารส่วนอื่นนะครับ อันนี้ผมก็ต้องบอกว่า มันคงอธิบายอะไรไม่ได้ นะครับเพราะ เขาบอกว่าถ้า มีคนมาลุกลาน นะ ก็ลุกลานนะครับ คนที่โดนลุกลานก็คือกำลังพลชายแดน ทหารชายแดน นะครับ และไม่เชื่อ ว่าจะรบชนะก็คือไม่เชื่อ กำลังพลที่อยู่ชายแดนไม่เชื่อกำลังพล ทหารที่มารบ นะครับมันก็ ตรงตัวอยู่แล้ว นะครับกับคำพูดนะครับที่พูด นะครับส่วนคำอธิบาย พวกผมก็ คงจะเข้าใจไม่ได้ นะครับว่าเป็นส่วนไหน หรือส่วนอื่นๆนะครับพวกผมก็ คิดว่า นะครับคำพูดน่าจะหมายถึงพวกผมที่อยู่ชายแดนจริงๆ นะครับอันนี้ก็อยากจะมาบอกความรู้สึกนะครับให้ ได้ เข้าใจ ว่าพวกผม รู้สึกแบบไหน นะครับว่า กับคำพูดนะที่ ได้พูดออกมานะครับและคำอธิบายที่พยายามอธิบายอยู่ นะครับมัน ไม่ได้ช่วยให้พวกผมเข้าใจว่า เขาหมายถึง คนอื่นเลยนะครับ ก็อยากฝากนะครับและอยากมา บอกความรู้สึกของทหารชายแดนในวันนี้ครับขอบคุณครับ